สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมารีวิวนี่ ตัวแรกก็คือ dog dog
เลย
police dog นะครับเป็นหมาตำรวจนะครับ อืม
ไปช่วย
วิ่ง
ชีวิตสุนัขตำรวจ
อือหือ ยังโหดเลยนะครับ
เร็ว
ต่อไป หมู pig หมู นะ ต่อไปเป็นช้าง lion lion สิงโต fish ปลา buffalo ควาย วัว อะไร ไดโนเสาร์ อะไรเหรอ โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย